ดินและปุ๋ยเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญในการผลิตสินค้าเกษตร แต่ประเทศไทยต้องนำเข้าปุ๋ยเคมีเป็นจำนวนมาก ประกอบกับปัญหาพื้นที่การเกษตรมีปริมาณอินทรีย์วัตถุต่ำ ทำให้โครงสร้างของดินไม่ดี ส่งผลให้เกษตรกรต้องใช้ปุ๋ยเคมีในอัตราที่มากเกินความจำเป็น ทำให้ต้นทุนค่าปุ๋ยเคมีสูง ในขณะที่เกษตรกรบางส่วนใช้ปุ๋ยน้อย ทำให้ผลผลิตต่ำ ดินเสื่อมโทรม กรมส่งเสริมการเกษตรเล็งเห็นปัญหาดังกล่าว จึงมอบหมายให้ กองส่งเสริมการอารักขาพืชและจัดการดินปุ๋ย สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานเกษตรอำเภอพลับพลาชัย จัดตั้งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านม่วงเหนือขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ด้านการจัดการดินและปุ๋ย โดยมีเป้าหมายที่จะพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดีขึ้น โดยการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ในกระบวนการผลิต การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่จะช่วยให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยให้ถูกต้อง และเหมาะสมกับสภาพพื้นดิน ทำให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตได้ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านม่วงเหนือ เป็นหนึ่งใน ศดปช ต้นแบบโครงการพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน หรือ One Stop Service ตั้งอยู่ที่หมู่สี่ บ้านม่วงเหนือ ตำบลป่าชัน อำเภอพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายเชิดชัยแปลงดีเป็นประธานกลุ่ม และมีการบริหารจัดการโดยคณะกรรมการและสมาชิกกลุ่มอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำระเบียบและข้อบังคับของกลุ่มร่วมกัน ทุกคนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น และร่วมวางแผนการบริหารงานกลุ่ม ให้ดำเนินต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ การดำเนินงานของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านม่วงเหนือ ได้มีการจัดทำแผนธุรกิจและการดำเนินกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง การถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีด้านดินและปุ๋ย ซึ่งทางกลุ่มได้รับการถ่ายทอดความรู้จากสำนักงานเกษตรอำเภอพลับพลาชัย ผ่านการจัดกระบวนการการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม สอง การบริการเก็บตัวอย่างดินตรวจวิเคราะห์และแปลผลโดยใช้แอปพลิเคชัน เกี่ยวกับดินและปุ๋ย เพื่อความแม่นยำพร้อมให้คำแนะนำการจัดการดินและปุ๋ย และการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน โดยคิดค่าบริการในการตรวจวิเคราะห์ดินตัวอย่างละ ห้าสิบ บาท สาม การบริหารจัดหาปัจจัยการผลิตตามความต้องการของสมาชิกและเครือข่าย สี่ การให้บริการจัดหาแม่ปุ๋ยคุณภาพดีมาจำหน่ายและสะสมให้แก่สมาชิกและเครือข่าย กลุ่มได้ดำเนินการขอใบอนุญาตจำหน่ายปุ๋ยจากกรมวิชาการเกษตร ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านม่วงเหนือ นำความรู้ไปทดลองปฏิบัติใช้ ทำให้สมาชิกกลุ่มและเครือข่าย สามารถใช้ปุ๋ยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถดำเนินธุรกิจในการจัดหาแม่ปุ๋ย สามารถเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนการผลิตได้ สร้างความเข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้
ปุ๋ยสั่งตัด
ปุ๋ยสั่งได้ ปุ๋ยสั่ง